นั่งไหมนั่ง
มามาดูบรรยากาศนะ
นั่งมาหิน
บางแสน ตอนเช้าเวอร์ชันสอง ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มากับป๋าเอื้อ เดินทางนู้นดีกว่า ทีแรกก็มากันหลายคนนะ แต่ตื่นกันมาสองคน เออ ดูทางนะ โอ้โห นี่เขาน่าจะเช่าทั้งคืนนะ เฮ้ย แก๊งนั้นแก๊งเดิมแก๊งใหม่ไม่รู้นะ แต่ทางเหมือนเรา
แก๊งแก๊งที่มันเราไปแล้วมันเพิ่งมากันไง
เฮ้ย แต่ทางเหมือน เหมือน เหมือนเราเลย
ผมนั่งยาวทั้งคืนเลยนะว่านะมันไม่นอนเลยนะ
เออ เนี่ย
นี่นี่เป็นถาดเริ่มมาขายแล้ว
นี่แอบเมียมาดูสาวๆนะ เมียมาด้วยไม่ได้ เดี๋ยวดูสาวๆไม่ได้
บันทึกเทปอ่ะ
โอเคไว้ อี พี สอง แผนกล้อง แผนกล้อง
นั่งมาหินก่อนไหมหรือ
เดี๋ยว ไปนั่งมาถึงกัน
แต่ก็ no smoking
เออ มันก็โนทุกที่ใช่ไหม มันแล้วแต่เป็นจุดมั้ง
แต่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 ไม่ no แอลกอฮอล์
แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ